อันนี้เป็นกฎที่มันประยุกต์มาจากคำพูดของประธานาธิบดีคนหนึ่งของสหรัฐนะฮะ ชื่อว่าคุณดไวท์ไอเซนฮาวนะฮะ ชื่อว่ากฎของคุณไอเซนฮาว ไอเซนฮาว นะฮะ law นะ เรียกว่ากฎของไอเซนฮาว นะครับ ซึ่งกฎของไอเซนฮาวเนี่ยเป็นกฎที่ดีมาก และเป็นกฎที่น้องสามารถเอาไปใช้ได้นะครับนะ ทั้งตอนนี้ณปัจจุบันในวัยเรียน และในอนาคตเวลาน้องไปทำงานเนี่ย น้องก็สามารถใช้กฎของไอเซนฮาวในการทำงานได้นะครับนะไอเซนฮาวบอกว่าเวลาเขาทำงานเนี่ย นะเขาจะดูอยู่สองอย่าง นะครับเขาดูสองอย่างหนึ่งคือความสำคัญของงาน นะครับหนึ่งคือความสำคัญของงาน กับสองคืออะไรฮะ กับสองคือความเร่งด่วนของงาน อ่าหนึ่งคือความสำคัญของงาน กับสองคือความเร่งด่วนของงาน โอเคนะ ซึ่ง คุณไอเซนฮาวเนี่ยนะครับเขาบอกว่า หลักการทำงานของเขาก็คือ เขา จะทำงานที่ สำคัญ และเร่งด่วนก่อน นะ แต่อันนี้พี่ต้องออกตัวก่อนนะครับถ้าน้องคนไหนรู้ประวัติศาสตร์ลึกจริงเนี่ยความจริงว่าไอเซนฮาวเขากล่าวไว้แค่ว่า งานสำคัญมันจะไม่เร่งด่วน และงานเร่งด่วนมันจะไม่สำคัญ เออแต่เราประยุกต์ต่อมาจากคุณไอเซนฮาวให้มันเขาเรียกว่าเฉียบคมยิ่งขึ้นนะครับก็คือว่าเฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแปลว่าน้องต้องทำอะไรก่อน น้องต้องทำงานที่มันสำคัญและ เร่งด่วนก่อน ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นงานสำคัญและเร่งด่วนคืออะไรครับอย่างเช่น พวกการบ้านที่มีการเก็บคะแนน อ่าเพราะอย่างเช่นการบ้านเก็บคะแนนอย่างเงี้ยอาจจะเวลา สั่งวันนี้ อีกสามวันเอานะเออสั่งวันนี้อีกสามวันเอา อันเนี้ยการบ้านเก็บคะแนน นะการบ้านเก็บคะแนน ซึ่งน้องต้องทำก่อนไม่งั้นมันไม่เสร็จ โอเคป่ะอันเนี้ยคืองานสำคัญและเร่งด่วนน้องต้องทำก่อนเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถัดมาครับอันถัดมาที่ทำอันที่สองเนี่ยมันเป็นความก้ำกึ่งระหว่างงานสำคัญที่ไม่เร่งด่วน กับงานที่ไม่สำคัญแต่ว่าเร่งด่วน คือสองอันนี้ อ่าซึ่งเอาจริงๆนะถ้าเป็นในโลกของการทำงานฟังพี่ดีนะถ้าเป็นในโลกการทำงานอย่างของพี่เองอย่างนี้เนี่ย เออสิ่งที่พี่จะทำ นะครับสิ่งที่จะทำเนี่ยคือพี่จะทำอันนี้ก่อนเป็นอย่างที่สอง คืองานที่อะไรครับคืองานที่สำคัญ แต่ไม่เร่งด่วน นะคืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นการเรียนนะ อาจจะเป็นโครงงาน ใหญ่ๆ เก็บคะแนนเยอะๆ อาจจะเป็นการสอบ midterm หรือการสอบ final ถ้าเป็นเรื่องการเรียน เพราะว่าอะไรครับ เพราะงานพวกนี้เนี่ยมันเป็นงานที่ไม่ได้ทำเสร็จในวันสองวันการอ่านหนังสือเตรียมสอบที่มันสำคัญอย่างการสอบกลางภาค และการสอบปลายภาคที่ไม่ใช่สอบย่อยอะนะเออเนื้อหามันเยอะ มันอ่านวันสองวันไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องเตรียมตัวล่วงหน้าอาจจะเป็นหลักสองสัปดาห์ บางอันอาจจะสามสัปดาห์หรือเกือบเดือน แปลว่างานพวกนี้เนี่ย น้องต้องทำ แบบทยอยทำ ก็คืออะไรครับ อันนี้เป็นการต่อยอดจากในพอดแคสต์นะอธิบายละเอียดขึ้นนะฮะก็คืออันเนี้ย น้องต้องทยอยโอ้ยโทษทีมันไม่มีพื้นที่นะอ่ะพี่เขียนตรงนี้แล้วกันน้องต้องทยอย แบ่งทำ ซึ่งการแบ่งทำ น้องสามารถเอาเทคนิค ข้อเมื่อกี้ คือการสร้างอะไรครับ คือการสร้าง deadline ปลอมเนี่ย มาช่วยได้ นะการแบ่งทำของน้อง น้องสามารถสร้าง ดี แอล deadline เนาะสร้าง deadline ปลอม มาช่วยได้อย่างเช่นถ้าสมมติ น้องจะต้องเตรียมตัวสอบ final deadline ปลอมของน้องอาจจะเป็นอะไรครับสมมติต้องสอบสามบทเฮ้ยสัปดาห์เนี้ย อ่านจบบทที่หนึ่งสัปดาห์เนี้ยอ่านจบบทที่สองและสามสัปดาห์ถัดมาก่อนสอบอ่านทวนทุกอย่างแล้วฝึกเป็นต้น นึกออกว่าเออคือมันสามารถสร้าง deadline ปลอมระหว่างทางได้ นะครับนะซึ่ง ส่วนใหญ่ที่น้องจะพลาดกันเนี่ย คือน้องไม่ยอมทยอยทำงานที่มันสำคัญและมันไม่เร่งด่วน น้องดองมันไว้ น้องดองมันไว้แล้วพอน้องดองมันไว้เนี่ย เวลาผ่านไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรครับพอเวลาน้องดองมัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นงานที่ สำคัญและเร่งด่วนแล้วมีปริมาณมากเกินจนน้องทำไม่ไหว นึกภาพออกใช่ป่ะเออมันจะกลายเป็นโอ้โหปริมาณเยอะจัดอะแล้วน้องทำไม่ไหว แล้วน้องก็จะอดนอนแล้วน้องก็จะไม่มีความสุขแล้วน้องก็จะเครียด แล้วน้องก็จะร้องไห้ เพราะมันเกินจะรับไหว เมื่อทุกอย่างมันประดังเข้ามา ดังนั้นพี่บอกเลยว่าอันนี้สำคัญ ทันพี่เนาะ ถัดมาครับ อันที่สาม ก็คืองานที่ไม่ได้สำคัญแต่ว่าเร่งด่วนนะซึ่งถ้าเป็นโลกการทำงานอย่างพี่อย่างเงี้ยงานที่ไม่สำคัญแต่ว่าเร่งด่วนเนี่ย พี่จะตั้งคำถามก่อนเลยว่า เฮ้ยมันต้องเป็นกูเปล่าวะที่ต้องทำ เออถ้ามันไม่สำคัญเนี่ยแล้วมันไม่ใช่พี่ต้องทำเนี่ย พี่ก็อาจจะให้คนอื่นทำ โอเคไหมพี่ก็อาจจะให้คนอื่นเขาทำแทน แต่ในโลกของการเรียนเนี่ย คือมันอาจจะยังไม่ได้มีสิทธิ์ที่เราจะให้คนอื่นทำให้ เออดังนั้นเนี่ยเราก็คงต้องทำเอง เพียงแต่เพียงแต่ว่าอะไรครับงานพวกเนี้ยยกตัวอย่างเช่นพวกรายงาน ที่คุณครูเขาบอกว่าเฮ้ยขอแค่ให้มีส่งอะ copy paste ซึ่งพี่ออกตัวก่อนนะ พี่เกลียดรายงาน copy paste มาก เพราะเป็นงานที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยผู้เรียนก็ไม่ได้อะไร นึกออกว่า แต่ถ้าเกิดน้องทำรายงาน copy paste โดยที่น้องตั้งใจทำจริงอะนะซึ่งเป็นเรื่องดีนะเอาจริงเป็นเรื่องดีนะคือแบบน้องมานั่งคั้นกรองน้องมานั่งสังเคราะห์ข้อมูลทำการอ้างอิงข้อมูลอย่างถูกต้องซึ่งควรทำอยู่แล้วและควรต้องทำด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีบางงานจริงๆอะที่คุณครูบอกเอาพรุ่งนี้ เออเอาพรุ่งนี้อีกสามวันส่งอย่างเงี้ย แล้วมันจะมานั่งทำอะไรอย่างไงให้มันทันวะแล้วคุณครูบอกว่าเออคุณครูต้องมีเพื่อให้แบบเอาไป เอาไปเป็นแบบประเมินคุณครูอย่างเงี้ยต้องมีรายงานเป็นรูปเล่มที่เด็กส่งแล้วคุณครูก็บอกว่าคุณครูไม่อ่านคุณครูไม่อ่านเว้ยเออคุณครูไม่อ่านขอให้มีส่งอ่ะ อ่านปัดเปิดปัดปัดมันผ่านอ่ะจะไป copy paste อะไรมาครูไม่รู้อ่ะขอให้มันมีรูปเล่มอ่ะ เออซึ่งไอ้พวกเนี้ย ที่บอกเลย bullshit อ่ะเอาจริงนะมัน bullshit ไม่ควรมีในระบบการศึกษาไทยแต่ว่าในเมื่อมันมีอ่ะ แล้วเรายังไม่ได้แบบ ไป มีอำนาจบารมีในการจะเปลี่ยนแปลงถ้ามีขอให้เปลี่ยนนะแต่ว่าถ้าเราไม่มีอ่ะแล้วเราเราต้องทำมันอ่ะ อันเนี้ยน้องก็แค่ทำ อ่าทำให้เสร็จ อ่านลายมือพี่ออกเนาะ <laughs> อ่านปากพี่แล้วกันนะฮะทำให้เสร็จ เร็วๆ คุณภาพ พอดีใช้คำว่าพอดีนะ กับที่ ครูต้องการ คือรีบเคลียร์ไปให้มันตัดกังวล อืมสมัยพี่พี่ก็มีนะ เออสมัยพี่พี่ก็มีนะไอ้พวกรายงานพวกเนี้ยพี่ก็ไม่ชอบ ความจริงอยากตั้งใจทำมากแต่มันมีงานอื่นที่มันควรตั้งใจทำมากกว่า แล้วมนุษย์มันไม่ perfect อ่ะมันไม่งั้นมันต้องอดนอนอ่ะน้องซึ่งพี่ไม่อยากอดนอนไงพี่ยังอยากนอนแบบเจ็ดชั่วโมงอ่าอย่างขี้เหร่ก็หกชั่วโมงครึ่งอ่ะเออแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเจ็ดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงครึ่งบางวันแปดชั่วโมงน่าจะขอบคุณมากเก้าชั่วโมงน่าจะขอบคุณมาก พี่ก็เลยต้องแบบว่าอ่ะคุณครูพี่ก็ถามคุณครูว่าคุณครูครับต้องการคุณภาพแค่ไหนครับคุณครูบอกเอาแค่นี้แหละเออให้มันให้มันดูว่าเราหาข้อมูลอ่ะเออหาข้อมูลมาอาจจะไม่ถึงขั้น copy paste อาจจะแบบคือดูมาแล้วก็สรุปสรุปมาหน่อยเออมาส่งส่งหน่อยมีแปะแปะ อ้างอิงข้อมูลให้มันถูกต้องแค่นั้นแหละอืมพี่ก็ทำแค่นั้นแหละ เท่าที่ครูเขาต้องการอ่ะ แล้วเอาเวลาไปทำเรื่องที่มันสำคัญกว่า อาจจะเป็นโครงงานที่มันแบบว่าได้ประโยชน์มากๆโครงงานวิทย์ดีๆอย่างเงี้ยเออให้เวลาเยอะๆกับมันเนี่ยโอเคเลย หรือเตรียมตัวสอบเด็กม หก แล้วเตรียมตัวสอบโอ้นั่นสำคัญกว่าเยอะกับอนาคต ก็ต้องให้เวลากับเรื่องพวกนั้นเยอะกว่า โอเคนะดังนั้นพี่บอกเลยครับว่า หลายคนพลาดมัวแต่ไปทำเรื่องไม่สำคัญและเร่งด่วนจนลืมอะไรฮะเรื่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน แล้วมันกลายมาเป็นงานสำคัญและเร่งด่วนในปริมาณมากเกินกว่าที่เราจะรับไหว ดังนั้นอย่าพลาด นึกออกนะฮะ อ่ะสุดท้ายละ อันนี้คืออะไรครับไม่สำคัญแถมไม่เร่งด่วนที่บอกเลยครับอันนี้คืออะไรฮะ ช่างหัวมันฮะ <laughs> อันนี้อันนี้คือตรงๆตรงๆบอกเลยอันเนี้ยช่างหัวมัน นะ ซึ่ง ถ้าเวลาผ่านไป ถ้าเวลาผ่านไปงานไม่สำคัญอันนี้คุณครูบอกไม่เอาแล้วเย้ ดีใจด้วยเย้ไม่ต้องทำแล้วใครทำไปก่อนเสียเวลาเลยนึกออกว่าเสียดายเวลา แต่พอเวลาผ่านไปเดี๋ยวอันเนี้ย มันก็จะกลายเป็นงานไม่สำคัญเร่งด่วนเดี๋ยวตอนนั้นค่อยไปทำก็ได้ แล้วพอเวลาเหลือน้อยกับงานที่ไม่สำคัญนะเดี๋ยวน้องก็จะรีบทำให้มันเสร็จเอง แล้วมันจะกินเวลาไม่เยอะ ทันป่ะ เพราะฉะนั้น นี่คือเทคนิคเลยนะ ในการบริหารเวลาของเรานะครับ นี่คือเทคนิคเลยคือหนึ่งแน่นอนสำคัญและเร่งด่วนต้องรีบเคลียร์ ให้เสร็จ และคุณภาพดี ต่อมาครับงานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนต้องทยอยแบ่งทำห้ามผัดวันประกันพรุ่ง ต้องทยอยแบ่งนะฮะสำคัญคือคำว่าแบ่งทำ ต้องแบ่ง เพราะถ้าไม่แบ่ง มันจะเยอะเกินแล้วน้องจะทำไม่ไหว โอเคนะครับ ต่อมางานไม่สำคัญแต่เร่งด่วนนะ อันนี้ก็ทำให้เสร็จเร็วๆ เร็วๆ เสร็จเร็วๆ เคลียร์ตัดกังวล เอาคุณภาพพอดีที่ครูเขาต้องการ อย่าไปดีเกิน เพราะว่าเอาเวลาไปทำไอ้เรื่องที่มันดีกว่าดีกว่า นะครับ แล้วสุดท้ายครับ งานไม่สำคัญไม่เร่งด่วนช่างมันนะ ปล่อยไป จดไว้แหละ จดไว้ จดไว้ จดเป็นการบ้านไว้ เอ้ย เดี๋ยวพอมาเร่งด่วนเดี๋ยวค่อยทำ <laughs> นึกออกนะฮะ อ่ะ ดังนั้นก็ตามนี้ อันนี้คือประยุกต์จากตัวพอดแคสต์ของพี่ด้วย